ครับ กะทันเราสุกแล้วนะครับ ธรรมชาติครับ ออร์แกนิกครับ ลูกก็เลยเล็กหน่อย เล็กหน่อย โตหน่อยครับ มะทันนะครับ หมากกะทันครับ หวานมากครับ อย่างดกเลยครับเนี่ย ฮะ ฮะ บ่ แป๊บเดียวก็มา เขาก็สิมืดพุ้นวะ ในศาลา
นั่นแหละ มีจักคน
ฮะ
กะบ่นางนินบ่
เออ เจ๊นินก็อยู่บ่นาน
บ่ ลุงบัวบ่
ฮะ
ลุงบัว
บ่มี มีแต่เจ๊บงเจ๊บอหั่นแหละ
ให้ผัวตะพื้ตะพื้จะให้ลูกบ่
มัน
เจ้ามือนี่ยิงจะคืออยากผู้สาวเก่า อ้าว บ่ได้ถาม ไผคาสาวละวงตะกี้ ว่าสิถามเพิ่นอยู่ครับ แม่นผัวเพิ่นอยู่หั่น
ไทนางิ้ว
ไทนางิ้ว แม่นแล้วบ่
เออ
โอ้ย ซัดเลย เส้นแม่นเลย เขาว่าไทนางิ้ว เราว่าอยู่โพนสว่างเราอะ
เออ โพนสว่างนางิ้ว อันนั้น
แต่ฮู้จักกับมาเอ แฮงชัดเจนบาดนี้ว่ะ คิดอยู่ที่โตก็ได้ยากว่ะ บ่ได้ปล่อยมันนี่ เอาเครื่องให้กิน
บ่ ไปไสซะมื้อนี้
สั้นเลยเนาะ
บ่
เดี๋ยวเอาหน่วยใหญ่เอาลง
โอ้โห อร่อยมากครับ แต่ละลูกรสชาติก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางลูกก็หวานอย่างเดียวนะครับ บางลูกก็มีเปรี้ยวผสมด้วย แต่มีเปรี้ยวผสมด้วยจะอร่อยหน่อย โอ้ย ออร์แกนิกแท้ๆ ครับ 100% โอ้โห มดก็เพียบเลยครับ อื้อหือ ฮะ